เอางี้ละกัน
เอาไง
อย่างที่เขาบอกก็คือว่ามันอาจจะมีส่วนต่อขยาย
ค่ะ
ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้จากอาชีพการงานของเขา
อืม
ต้องมีอุปกรณ์สักหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เด็กๆขออุปกรณ์
เอามาดูซิ
เลี่ยมขอบพระ
อ๋อแจกไพ่
เล่นมายากลใช่ไหม
เล่นปอกแดงเล่น
อุ้ยเจ้ามือไพ่ป๊อกเอา
เออจะมือ
ขารวม
นี่แหละครับอุปกรณ์ทำมาหากินของเขา
อ๋อคือมีโต๊ะมีเก้าอี้
ไพ่สองสำรับแล้วก็มีตำรา
ใช่ครับ
อาชีพของคุณคือ
ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาบริษัทแต่ว่าใช้ในส่วนของการพยากรณ์โหราศาสตร์ครับ
อ๋อเป็นนักพยากรณ์เป็นหมอดู
เป็น
เป็นหมอดู
พยากรณ์โหราศาสตร์ครับ
หมอดู
แต่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาของบริษัทการวาง
อ๋อ
position ของคนทำงาน
ดูดวงคนนี้ปุ๊บเขาควรจะไปทำงานอยู่ตำแหน่งอะไรอย่างนี้
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
โดยใช้ดวงเลย
ถูกต้องครับ
เหรอ
โอ้ว้าว
ก็เราจะเริ่มต้นตั้งแต่ไม่มีอะไรจนกระทั่งบางบริษัทตอนนี้ก็เข้าตลาดหลักทรัพย์ก็มีครับ
เหรอเอาไม่ได้ดูเรื่องความถนัดความสามารถหรืออะไรของเขาเลยเหรอ
ก็หนึ่งคือดวงจะบอกได้ว่าพฤติกรรมเป็นอย่างไรเพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นสถิติ
เจ้าของกิจการมหาเศรษฐีระดับไทคูนเนี่ยอยู่ในจุดที่ไม่รู้จะเชื่ออะไรแล้วถามสินแสเลยถามหมอดูเลย
ถูกต้องครับ
บางทีดูโง่เฮงนะ
บางทีดูฮวงซุยว่าฮวงซุยเอา
ห่วงจุ้ย
โทษพูดผิดอ่ะ
ห่วงซุยตาย
เพราะฉะนั้นอ่ะพ่อหมอต้องนั่งก่อนใช่ไหมฮะอันนี้คือคนดูเขาเรียกว่าอะไร
ครับ ก็จะเป็นคนมารับคำพยากรณ์นี่ครับ
คนมารับคำพยากรณ์
เพราะว่าโดยปกติเองเนี่ยผมจะพยากรณ์ฟรีผ่านเพจนะครับก็จะได้ฉายาที่ตั้งเอาไว้ก็คือหมอดูปากหมาปากหมา
เหมือนตัวตุ่นหน้าดูแก่ๆเขาเหมือนอาแปะอะครับ
ว้ายตายแล้ว
เพราะอะไรฮะคุณพูดตรง
ก็โดยพื้นฐานว่าพูดแบบประนีประนอมไม่ค่อยฟังแต่พอสะกิดนิดนึงมันจะจำไปไอ้นี่มันทักกูไว้อย่างนี้นี่
อ๋ อหมอดูปากหมาอย่างเช่นนะ
เอาหมอดูเดินนั่งเลยค่ะ
สมมติดูนะดวงมึงนะดอกมอง
อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลย
นี่ สไตล์หมอดูปากหมา มึงอะไม่มีผัวสักทีนะดอกเพราะว่ามึงอะเป็นคนปากส้นตีนดอกดู
อย่างนี้เลยครับ
อย่างนี้มาไม่ฮะไม่ฮะ
เดี๋ยว
อะไรฮะ
เดี๋ยวนี่หลอกด่ากูใช่ไหมเนี่ย
หมอดูปากหมาอันนี้หมอดูปากหมาเ
ทำไมเจ็บปวดเหลือเกิน
ใช่ก็นิดหนึ่งครับ
พราะฉะนั้น มีผู้รับพยากรณ์อยู่คนหนึ่ง
มา
น้องผมชีวิตมันรุ่มๆดอนๆ3
ได้ครับ
วันดี4 วันไข้
ครับ
แล้วก็ตกฟากที่ไหนอัปมงคลจันไรทุกที่แก้ไขดวงให้มันหน่อย
ทำไมมันยังมีชีวิตอยู่อะเนี่ย
ได้ดูได้แก้ได้ครับ
อ่ะมาเลยอีเล็กดาวิกามาเชิญ
อ๋อหนูเฮ้ยหนูตกภาคเหรอ
มา เขา
ภาคตกภาคเออ โอ้สวัสดีค่ะ
ก็
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอรู้ว่าเขาเป็น
เป็นหมอดูค่ะ
หมอดูปากหมามึงไหว้มาแต่ไกลเลยนะ
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนคุณฮะศาสตร์เขาจริงจังไม่ตลกโปกฮานะฮะ
ได้ค่ะ
ขอสองขาขาละ20
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นปองเด็ก
เอาไม่ใช่ไม่ตลกนะไม่ตลก
แล้วก็ ห้ามตลกห้ามตลก
ไม่ตลกนะ
อ่ะครับก็ปกติ
ยัง
เอาอย่าง
ได้
ซ้อมซ้อมซ้อมเออ
อ่ะศาสตร์ที่คุณใช้พยากรณ์เราเรียกว่าอะไรครับ
ตอนนี้ที่ใช้นะครับก็จะเป็นทักษะมหายุค
งั้นเราจะเริ่มต้นยังไงอย่างนี้ผู้มารับคำพยากรณ์ต้องเริ่มต้นยังไงฮะ
ง่ายๆครับไม่ต้องอะไรมากศาสตร์นี้ อธิษฐานอยากรู้เรื่องอะไรครับแค่นั้น
มารายการนี้ต้องเรื่องความรักสิคะ
และจะบอกได้ว่า จะเทคหรือไม่เทคอย่างเงี้ย
โอเค
ต้องอธิษฐานมือไหนคะหมอ
แล้วแต่ครับอธิษฐานเสร็จก็วางไพ่แค่นั้นเอง
เล็กอี
เขาตั้งใจอยู่
ขอโทษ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 
กระเจิงเลย
กระเจิงกระเจิง น้องไม่มีสมาธิ
โอเคครับ อยากถามเรื่องอะไรครับหนึ่งใบ
เรื่องความรักค่ะหมอ
หยิบได้เลยครับเดี๋ยวจะบอกเลยว่าจะไม่หรือตายนะครับไม่หรือตายนะครับ
ไม่เดี๋ยว
โอ้ย
ไม่มีอยู่เลยเหรอ
หมอปากหมาจริงๆว่ะ
หมอปากหมามาก
หมอเริ่มปากหมาแล้วอะนี่ค่ะหมอ
ถามถึงเรื่องความรักนะครับเป็นเพชฌฆาตยังไงก็คงอยู่โสดยังไม่มีใครเอานะครับ
โอ้
อ้า
ย โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย
มันมีส่วน
พี่เล็ก พี่เล็กเขาขึ้นเพชฌฆาตว่ะ
มันมีส่วนขยายเพราะว่าเพชฌฆาตเองเนี่ยชอบคนอายุน้อยกว่าสเปคเนี่ยชอบคนอายุน้อยกว่าหรือไม่คือเป็นคนที่จะต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบเป็นสูงประมาณนั้นนะครับเป็น
ซื้อกิน <laughs> ซื้อกิน
มาอย่างเงี้ยจะได้อะไรไหมก็กลับไปทบทวนตัวเองว่าสเปคตัวเองไหมนะ
ทบทวนว่ะ
ทบทวนตัวเองก่อนจริงๆจริงๆ
หนึ่งข้อนี่จบเลยนะโอเคไปเล็กมึงไปเพชรฆาตตรงนู้นเลยไป เล็กดาวิกาไป
เอานั่งเลย เฮ้ยอะไรเป็นลูกค้าเองเหรอ
นี่ หนุ่มโสดผมพูดเลยนะคุณฟังสิ่งที่ผมจะพูดให้ดีนะฮะ
ครับ
นี่เป็นการดูหมอครั้งแรกในชีวิตของผมเลย
โอ้ยขอบคุณครับ
เหรอ
มา
พ่อแม่เมื่อยอ่ะ
คือทำ อะไรนะ งั้นแม่นั่งนี่พ่อยืนได้นี่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อศาสนาใช่ไหมฮะ
ครับ
ในศาสนาที่ผมนับถือเราจะไม่อะไรอย่างนี้กันแต่
เป็น guideline เป็น guideline เป็น
โอเคโอเค
guideline ครับ
ผมนึกเรียบร้อยแล้วฮะ
ถามคำถามครับอยากรู้เรื่องอะไร
ผมจะตายเมื่อไหร่ครับ
มาเลยครับ จริงๆเรื่องตายเนี่ยเขาจะไม่ทายนะครับ
ไพ่บอกอะไรครับ
ทะนังนะครับอย่างน้อยเนี่ยอายุเนี่ยน่าจะยืนครับเพราะว่า1คือบุคลิกภาพ2ด้วยลักษณะที่แบบปากหมาอย่างนี้คงไม่มีใครทำอะไร
โอ
นะครับ
จริงเหรอ้คะ
ยมบาลไม่เอาไปอะครับ
โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฟังเหมือน ไม่ตายง่ายๆนะต้องทรมานก่อนตายด้วยนะคุณอยากรู้อะไรไหม
ได้มาสิมา
มาอธิษฐานเลยครับ
ไม่ทางนี้ครับทางนี้โอเค
เอาเรื่องความรักเลยเนาะ
มา
โอเคค่ะ
โอเคครับ ถามหนึ่งคำถามครับถามเรื่อง
ดิฉันจะได้แต่งงานไหมคะ
เอาสโคปอายุครับตัวเองตั้งใจว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่
นี่ก็บียอนแล้วนะ
นี่41
คือบียอนไปแล้วอ่ะใน45ค่ะ
ใน 45
ก่อน 45จะได้แต่งงานไหม
โอเคก่อน45จะได้แต่งงานไหม
อ่ะ
มา สมบัติน่าจะมีชาวต่างชาติครับมาขอ
เฮ้ ย
แล้วสมบัตินี้คืออะไรเขาจะมีสมบัติไหม
สมบัตินี่
ใช่
เดี๋ยว
ก็หมายถึงคลังไงคลังฟะหลวยไง
แล้วคลังใหญ่ด้วยนะเพราะว่าเผลอๆแบบว่าจับพลัดจับผลูจะแบบได้เจอกันหรือแบบเขาบอกมีเกณฑ์อาจจะได้กันก่อนอะไร
เอาแล้วไง ทางใหญ่เลยเหรอ
เอ้
อย่างเงี้ย
ยเอ้ย
ก่อน
เอาเว้ย เอาแล้วเอาแล้ว คลังฟะหลวยเลย
ไม่ ไม่เกิน 6 เดือนนี้ครับมีคนนี้จะเข้ามา
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว นี่คืออาชีพการงานของเขาฉายาหมอดูปากหมานี่ไม่ได้มาด้วยโชคช่วยนะฮะ
ครับ
พูดกันเฮียๆชัดๆอ่ะผมจะรอดูว่าผมจะตายอย่างที่คุณบอกหรือเปล่าส่วนนี่ฝรั่งจะมาในเวลา6 เดือน โอ้โหโอ้โหรอดูกันไป
เฮ้ย เฮ้ย
ส่วนอีเล็ก โสดทึนทึกอยู่อย่างนั้นลุ้นกันไป
อยู่ ในซีซั่น20อ่ะ
EP หน้าไม่มาแล้วหรืออยู่กันยาวๆรอดูกันไปแล้วกันแต่ตอนนี้มัน คุณได้เห็นบุคลิกท่าทางลักษณะเขาแล้วถ้าจะต้องมีแฟนเป็นหมอดูพวกคุณจะโอเคไหมล่ะถ้าชอบผู้ชายคนนี้ให้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
จะไป แบบคลั่งไคล้แบบการดูเรื่องนี้มากจริงๆ
นี่ก็ดูหมอทุกอาทิตย์เหมือนกัน
ดูหมอ
หมออายุรกรรมเนี่ยแหละฮะ
ต้องเช็คตลอดเช็ค
พี่จะเลือกดวงไพ่หรือพี่จะเลือกผมครับ
อ่า
สวัสดีครับ ชื่อพีทนะครับ นายฉัตรชัยพรหมสุทัศาอายุ 29 ปี ประกอบอาชีพอิสระครับผม ฝนตกเป็นสิ่งที่เราต้องเจอ แต่ถ้าเธอเป็นสิ่งที่เราต้องการครับ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบาย จะเปิดใจให้เธอรู้ ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน